สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ Riding Channel ครับวันนี้พวกผมกอล์ฟ Riding เช่นเคยและตอนนี้ผมอยู่ที่ Yamaha YRA และตอนนี้ครับด้านหลังผมนะครับก็จะเป็นรถ X-Max แต่งซึ่งเป็น 29 สำนักแต่งของประเทศไทยหรือว่าชั้นนำส่งรถเข้าประกวดภายในงานของ X Max Series และตอนนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูซิว่าในแต่ละคัน 29 คันนี้มีการตกแต่งสไตล์ไหนและมีความสวยงามแบบไหนบ้างไปมาชมกัน เริ่มจากคันแรกครับนี่ฮะเป็นรถสไตล์แบบสปอร์ตมาพร้อมกับเป็นลายสีแดงแล้วก็เป็นตัว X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  แบบนี้นะครับเนี่ยเรียกว่าเป็น Triple X เลยก็ว่าได้นะครับการตกแต่งก็จะมีเรื่องของโช้คอัพที่เป็น upside down วงล้อแบบ forged นะครับอลูมิเนียมอย่างดีเพิ่มความสีสันแล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถพร้อมกับชิ้นส่วนที่เป็นคาร์บอน Kevlar นะครับแล้วก็ตัวโช้คอัพหลังที่ดัดแปลงไม่ได้โช้คอัพคู่แล้วเป็นโช้คอัพเดียวนะครับที่อยู่ทางด้านขวา นี่นะครับพร้อมกับท่อไอเสียท่อสูบและการปรับแต่งเพื่อความสวยงามคันต่อมาครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นสีนีออนมาเลยนะครับแล้วก็ตัดงานด้วยงาน Kevlar นี่น่าจะเป็น Kevlar ลายสีนะครับ ก็จะมีความสวยงามแล้วก็มีความเงารวมถึงวงล้อตัวนี้วงล้อ forged caliper ที่เป็นแบบ radial mount แล้วก็โช้คอัพนะครับที่เปลี่ยนตัวกระบอกให้จับสามารถจับ radial mount ได้เลยจานที่ขนาด300 มิลนะครับเป็นจาน Braking หยักแบบนี้เป็นสีเทานะครับซึ่งเป็นสีที่ได้รับความนิยมและแฮนด์ก็เปลี่ยนให้เหมาะสมกับสีสันและตัวรถโอ้โหบอกว่านี่เป็นปั๊มแบบนี่ชุดกระปุกลอยปั๊มลอย นะครับตัวนี้เป็นสไตล์ของ sport touring คันต่อมาครับอันนี้ก็เน้นในเรื่องของลายที่เป็นตัวคาร์บอน Kevlar ที่เป็นสีที่เป็น Kevlar สีน้ำเงินตัดกับสีดำนะครับแล้วก็ได้ลวดลายสติ๊กเกอร์ นะครับส่วนด้านล่างวงล้ออันนี้ใช้เป็นวงล้อแบบการทำสี powder coat ใหม่เบรกครับจาน Braking พร้อมกับตัว Brembo ที่เป็น radial mount 100 มิลแล้วโช้คอัพตัวนี้ก็เป็น upside down นะครับดูดีครับเห็นไหมแกนแล้วก็ตัวกระบอกด้านบนนะครับนี่ สีสันแล้วนะครับก็ทั้งหมดที่บอกครับมันเป็นตัวคาร์บอนที่เป็นคาร์บอนลาย มีสีน้ำเงินเข้ม มีสีน้ำเงินเข้มนะดูดีนะครับมันจะมีสีน้ำเงินเข้มนะไม่ใช่สีดำนะครับแล้วก็มีสีดำสลับกันด้วยส่วนด้านข้างก็จะเป็นสีน้ำเงินเลย พร้อมกับลายสติกเกอร์นะครับแล้วก็ไหลมาต่อเนื่องท่อไอเสียนะครับชุด ดิสเบรกหลังพร้อมวงล้อหลังนี่มีการ custom ใหม่นะครับไม่ใช่วงล้อเดิมแล้วก็เอาตัวคาลิเปอร์ดิสเบรกหลังเนี่ยซ่อนไว้อยู่ตรงกลางนี่โช้คอัพเซตใหม่เป็นโช้คอัพเดี่ยวซึ่งเอาไว้ด้านข้างตัวนี้ไว้ข้างซ้าย นะครับพร้อมกับตัวที่เป็นแท้ง sub tank ที่ปรับระดับอยู่นะครับคันต่อมาครับอันนี้ก็ Kevlar เหมือนกันนะครับแต่เป็น Kevlar ที่มีลวดลายที่มันต่างกันทั้งคันเลยนะครับดูจากคันนี้นี่ก็เป็น Kevlar อีกลายหนึ่งนะครับในส่วนของสีน้ำเงินด้านหัวนี้ก็เป็น Kevlar อีกลายหนึ่ง นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็เล่นสีครับ ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งครับมันคือสีแดง นะครับคือว่าเป็นการเล่นเหลือบ นี่คือสีสันนะครับที่ความโดดเด่นของสีสันในการเล่นเหลือบส่วนอุปกรณ์ของแต่งก็มีให้เล่นก็คือในส่วนของชุดคาลิปเปอร์หลัง คาลิปเปอร์หลังนะครับชุดดิสเบรกหลังใหม่ที่เปลี่ยนใหม่นะครับท่อไอเสีย วงล้อนะครับวงล้อตัวนี้เป็นวงล้อแบบ forged กัดลายนะครับ CNC ขึ้นมานะครับนี่ชุดปักแบบที่ว่าหัวปลดง่ายต่อการขโมยนักหนา <laughs> โช้คอัพเอ้าโช้คอัพตัวนี้โช้คอัพเดียวเลยนะครับแต่ก็เซ็ตมาอยู่ทางด้านซ้าย นะครับองศาจะไม่ค่อยเยื้องมากนะครับเกือบก็90 องศาเลยกับตัวรถ ตัวนี้ก็อาจจะไม่มีนะครับ option แต่เน้นในเรื่องของความแปลกของสีสันของลาย Kevlar คันต่อไปฮะ นี่ครับ ส่วนมากเนี่ยจะเป็นลาย Kevlar ซะส่วนใหญ่นะครับว่าจะเล่นลาย Kevlar ลาย2ลาย3ลาย4นะครับแล้วก็จะมาเน้นในเรื่องของของแต่งที่อาจจะมีความแตกต่างคือในเรื่องของการที่จะใช้จานดิสเบรกแบบไหน floating แบบไหนตัวนี้มีตัวดักความร้อนนะครับแต่ไม่รู้เอาความร้อนมาระบายจานดิสเบรกด้วยตัวนี้ สไตล์ของ MotoGP เลยคาลิปเปอร์ตัวนี้นะครับเป็น radial mount 100 มิลนะครับก็เสริมขึ้นมาเพื่อรองรับกับจานที่มีขนาด diameter ใหญ่ขึ้น โอ้โหด้านบนนี่ จัดหนักเหมือนกันครับ ชุดแฮนด์ taper นะครับตัวนี้กว้างเลยแล้วก็มีการสะบัดนี่การสะบัดของสกอตนะครับสามารถปรับได้ซ้ายขวา rebound ต่างๆรวมไปถึงชุดปั๊มที่เป็นแบบชุดปั๊มลอย ของกระปุกแล้วก็ของแต่งโลโก้ที่เป็นฝาสวยๆแบบนี้ นะครับไล่เรียงลงมากับเบาะ ก็มีการปาดแต่งรูปทรงแล้วก็ใช้งาน ชุดท้ายนี่นะครับก็จะมีโอ้โหความโดดเด่นก็คือในส่วนของตัวที่เป็นโช้คอัพนะครับมีการเซตปรับใหม่แล้วก็ใช้ของแต่งมันจะเป็นหมุดปรับต่างๆนะครับชุดครอบสายพานกรองก็เป็น Kevlar พร้อมกับเล่นสติ๊กเกอร์ที่เป็นลวดลายให้เข้ากับตัวรถนั่นเอง โอ้โหแต่ละคันนี่ ชุดปั๊มหลังครับปักข้าง นะครับพร้อมกับสายถักที่มีชุดหัวปลดด้วย คันต่อมาครับอันนี้ก็นะครับอันนี้ก็เน้นสีส้มดำเรื่องความคมเท่อันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนของการที่จะติดในเรื่องของ navigator หรือการจับยึดโทรศัพท์ในการเดินทางดูแผนที่ต่างๆนะครับก็ดีไซน์ให้มันดูดีขึ้นนะครับ Kevlar ที่จะงอยด้านล่างนะครับวงล้อนี่ก็จะเป็นวงล้อที่การใช้สี powder coat จานดิสเปลี่ยนใหม่ นะครับพร้อมกับ คาลิเปอร์นะครับเป็นหูชิดตัวนี้เป็นหูชิดด้านขวา นะครับพร้อมกับสายถักนะครับ ชุดบนอันนี้ ปั๊มอาจจะนะครับไม่ใช่ชุดกระปุกลอยนะครับแต่เป็นปั๊มแท้งแต่ดีไซน์ที่มันแตกต่างก็คือในเรื่องของนี่ชุดแฮนด์ เป็นไงครับชุดแฮนด์นี่ก๊อปปี้ดีไซน์คล้ายๆกับรุ่นพี่อย่าง T-Max เลยนะครับ สวยเลยทีเดียว แล้วก็เน้นในเรื่องของสีสันที่เป็นส้มและดำนะครับมาถึงเบาะต่างๆยกระดับเซตที่ดีที่จับกันตกดีไซน์ใหม่นะครับตัวนี้ของแต่งนะครับไม่ยาวจนเกินไป โอ้โหชุดนี้ครับชุดสายพานกรองเปลือยครับดูดสดเข้ามาเลยพร้อมกับการใช้สายถักต่างๆในการร้อยน้ำมันหรือว่าการเดินสายท่อต่างๆโช้คอัพหลังครับเป็นโช้คอัพของโชว่าปรับ3จุดเหมือนกัน อันนี้ก็ทีเด็ดเลยนะชุดนี้เนี่ยโอ้โห ดูครับ ด้านนี้เห็นว่าโล่งๆนะครับเพราะว่าตัว โป swing arm ตัวนี้นะครับเป็น swing arm กลึงใหม่นะครับแล้วก็ใช้ลูกสูบคาลิเปอร์เดียวแต่ท่อไอเสียครับจะเห็นว่านี่ดีไซน์เหมือนท่อพักรถนะฮะตัดแต่งออกมาเป็นแบบปลายคู่แบบนี้ มาคันต่อไปครับ คันนี้ก็นี่เหมือนกันครับ เป็นลายเรียกว่าเป็นลายคาร์บอนที่ใช้เศษคาร์บอนที่เหลือมาประติดประต่อเป็นลายแล้วก็ใช้เรซินเคลือบแล้วก็ปัดเงาอันนี้ก็จะเป็นลายที่ texture ที่เรียกว่าเป็น masterpiece นะครับไม่มีการลายมันจะไม่ซ้ำแล้วก็ไม่เลียนแบบกันไม่ได้ สีสันก็จะเป็นสีแบบพาสเทลซึ่งไม่เข้มไม่สว่างจางๆสไตล์สบาย นะครับ ด้านหน้าก็จะใช้ชุดของชุดแต่งที่เน้นความปลอดภัยหรือว่าทำสวยงามของชุดแต่งด้านนอกมากกว่านะครับตัวการ์ดกันคาลิเปอร์จานอาจจะมีการเปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะครับ ด้านบนก็เน้นการใช้รถคันนี้น่าจะเน้นการใช้งานเป็นหลักนะครับตัวนี้ นะครับ ดูสด ปลดอะไรติดกองเปลือยนี่นะครับชุดข้างทำสีดีไซน์ใหม่ โช้คอัพตัวนี้เป็นของแกสซี่นะครับปรับนะครับ3จุดเหมือนกันนะครับ ท่อไอเสียขาดไม่ได้นะครับที่ต้องมีนะครับแล้วก็ชุดแข้งตัวนี้ยิงทรายนะครับแข้งครอบน้ำมันนี่ยิงทรายพร้อมกับฝาปิดที่เป็นอลูมิเนียมสี ก็ตัวนี้ถือว่า มีความสวยไปอีกแบบหนึ่งแต่ที่บอกความสวยมันบอกไม่ได้ครับว่าใครชอบแบบไหน อันนี้น่าจะเป็นสไตล์แบบมิเลเนียมนะเพราะ เนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับน่าจะเป็นการปั๊มพิมพ์แบบว่าดีไม่ดีจะเป็นงาน handmade ด้วยซ้ำนะ ครับถือว่าดีไซน์สวย นะครับมีปีกด้านข้าง โอ้นี่มีการดัดขึ้นรูปนะครับแล้วก็มีการตัดเก็บงาน ค่อนข้างที่จะ งานดีนะครับค่อนข้างที่ดีเลยทีเดียว ชุดบน ก็จะเป็นชุดปั๊มนะครับกระปุกลอย นะครับซึ่งซ้ายขวาดิสเบรกหน้าหลังโอ้โหเบาะนี่ก็สรรหาหนังที่เป็นโครเมียมมานะโทษทีหนังที่เป็นสีเงินมานะตัดกับสีดำซึ่งแหมดูแทบไม่รู้เลยสปอยเลอร์ฮะเป็นสปอยเลอร์ชุดเสริมนะจากการจับกันตกที่มีอยู่แล้วก็เสริมต่อขึ้นมานี่แล้วก็มีการ เล่นให้มันเป็นหลุมเป็น texture เป็นลายเป็น layer ขึ้นมานะครับโช้คอัพคู่นะครับแบบที่มีแบบ sub tank ท่อไอเสียนี่ขาดไม่ทุกคันต้องมีนะไม่มีนี่ถือว่าโคตรเชยนะ แล้วก็ชุดคาลิเปอร์นะครับตัวนี้ก็เป็นปักข้าง นะครับของแมมโบ้ เอาล่ะตัวนี้ก็เป็นสไตล์ของ Millennium ก็ มีของเล่นที่พอที่จะเตะตาวัยรุ่นบ้างนะครับแต่ว่าดีไซน์นี่บอกเลยเด่นโอ้โหตัวนี้เขาบอกเป็น G1 มีตั้งแต่ด้านหน้านี่เลยเห็นตั้งแต่ด้านหน้าเลยครับ ติดสปอยเลอร์ฮะด้านล่างนะครับก็ถือว่า เป็นวงล้อฟอร์ดนะครับ CNC กัดลายขึ้นมาดิจานดิสเบรกขนาดใหญ่แล้วก็คาลิปเปอร์แบบ radial mount พร้อมกับสายปักสายถักหัวปัก45 90 องศาด้านบนนี่ฮะ โอ้โหชุดแฮนด์ชุดนี้ต้องบอกว่าตอนนี้กำลังได้รับความนิยมนะสำหรับ X-Max นะครับ ด้านหลังนี่ก็มีสปอยเลอร์หลังให้อีกอันนึง นะครับมีสปอยเลอร์หลังให้อันนึงนะลงต่ำลงมาครับต่ำลงมาก็จะเป็นโอ้โหนี่ บอกเลยชุดนี้นะครับถือว่าดีไซน์สวยแล้วก็เก็บงานได้ค่อนข้างจะดีนะการใช้โช้คอัพเดี่ยวนะครับแล้วก็มีกันดีดต่างๆ คาลิปเปอร์หลังก็จะเป็นในส่วนของลูกสูบคู่ นะครับของสวิตพร้อมกับ ใช้สายถักแบบปลดไว แล้วก็ท่อไอเสียนี่ขาดไม่ได้ถ้าขาดไปนี่โคตรเชยบอกเลย คันต่อไปฮะโอ้โห29 คันครับเดี๋ยวจะไล่เรียงครบเลย